สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน รอบนี้เรามาช้าหน่อยเนาะ โอเคค่ะ วันนี้เรามาเจอเกมใหม่ของทาง PG Slot ค่ะ ชื่อเกม Fortune Snake ข้างในก็จะประมาณนี้
今天的挑 战就是明天的荣耀。
วันนี้เราจะลองเล่น 30 กันดูนะคะ โอเคค่ะ ข้างในเกมก็จะประมาณนี้ มีให้เราให้ซื้อโบนัสเบ็ดด้วยแฮะ มันคืออะไรอะ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน ไปค่ะ ไปยาวๆเลย ไปเลย
财源滚滚来！
ภาพคล้ายๆกับ Fortune Dragon ของเกม PC เลยนะคะ โอ้ เกมใหม่ของภาพสวยมาก PG Slot นี่เกมใหม่เยอะมากเลยนะคะ มันจะเกมใหม่เรื่อยๆ อันนี้จะเป็นเกมแรกของปีนี้เลยมั้ง Fortune Snake ชื่อคล้ายๆกันเลย <laughs> ว่าโอเค เราได้คูณ10เดี๋ยวนะ อันนี้คือจะได้เท่าไหร่อ่ะ โอเค
真是666！
ได้คูณ10มา คูณ10แรกเราได้มาที่กดข้ามเลยนะคะ ได้มาที่ 6,000 ค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ปีใหม่นะคะ รีบเล่นก่อนแจกก่อนเลย ไม่รู้ว่าเกมนี้จะแจกเยอะแค่ไหน เรามาดูพร้อมกันดีกว่าค่ะ แต่ PG เขาทำเกมดีนะ เกมภาพสีโอเคเลยอะ ได้มาอีกแล้ว โอเค ไปต่อ
哈哈，机会来了！
น้องงู น้องงู ว่า
财源广进。
ได้อะไรอ่ะ อันได้ไม้เหรอ ถ้าเราได้ไว3ตัว 4ตัว เราก็จะได้คูณเพิ่มปะ โอเค ไปต่อ ว้า ได้อีก 3,000 เย้ ข้ามไปเลย
机会来了！金蛇招财，风生水起。
ได้มาอีกแล้วค่ะ โอ้ ได้วาย4ตัวเราได้คูณ10แล้วค่ะ ถ้าเรายังงงๆกับสูตรของเกมนี้อยู่เลยอะ ว่ายังไง ได้มาอีก 6,000 ค่ะ ขออนุญาตกดข้ามเลยนะคะ ถ้าเราได้เราจะขออนุญาตกดข้ามเลย แล้วก็ไปเรื่อยๆเลย ไปต่อค่ะ ได้มา 15,000 จากทุน 1,000 นะคะ วันนี้ทุนเราแค่1,000เดียวเท่านั้น
金蛇招财，财源广进。
มาดูว่าเราจะได้เท่าไหร่กัน 15,000 แล้ว ขอว่าอีกสักตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งใช่ไหม เอ้ย ถ้าได้อีกเราน่าจะได้อีก 6,000 ไหมอะ ใช่ไหม อ๋อ โอ้ย 12,000 รอบนี้ได้มาคูณเท่าตัวเลย โอ้ my god ไปต่อค่ะ ไปต่อไปกันต่อกันเลย ได้มา 27,000 นะคะทุกคนโอ้ เราจะได้ต้อนรับปีใหม่กัน เราจะได้เท่าไหร่นะ ของขวัญปีใหม่ของปีนี้ คลิปแรกของปีนี้เลย โอเค โอ้โอ้กดมั่วไปหมดแล้ว โอเคค่ะ เราจะลองใช้โบนัส bet ดู มันจะเป็นรอบละ 45
Nice，哈哈，机会来了！
เป็นไงอ่ะ
金蛇招财，风生水起。
เฮ้ย เฮ้ย ถ้าเราได้วายครบ4ตัวเราก็จะได้คูณ10ค่ะ ไหนลองดูซิ ไป โอ้ แล้วถ้าเราได้ซองมาอีกนะ เราอาจจะได้คูณอีก อีกอันนึง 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 ได้ไหม โอ้ ได้มาอีก 4,200 ค่ะ โอเค ไปต่อ เราจะไม่รอนะคะ เราจะรีบกด เราจะไปกันต่อยาวๆ อ๋อ ถ้าได้โบนัส bet มันก็จะได้หมุนเลยเหรอ มันก็จะได้การันตีเหรอ ตั้งแต่กดโบนัส bet คือได้เรื่อยๆเลยอะ โอ้ ว้าว ไปต่อ คูณ10คูณ10ค่ะ ได้มาอีก 6,000 เฮ้ย เดี๋ยวนะ เราได้มา 37,000 แล้วค่ะทุกคน จากทุน 1,000 นะเนี่ย
财源滚滚来
โอ้ มือสั่น กดต่อค่ะ อันนี้เราใช้โบนัส bet เรื่อยๆเลยนะคะ โอ้ แต่โบนัสติดกันยาวๆเลยอะ คูณรัวๆอะไรแฮะ มันแจกเหรอ เล่นก่อนแจกก่อนปะเนี่ย โอ้ยนี่ไง พูดถึงก็ได้เลย อีก 6,000 ไหม อ๋อ 3,000 โอเคค่ะ แต่ละค่าน่าจะไม่เหมือนกันหรือเปล่า ไม้น่าจะไม่เหมือนกัน ไม้ซองทอง มันน่าจะได้เงินไม่เท่ากันหรือเปล่า โอเคค่ะ เราไปเบิกกันดีกว่า เราจะพอกันเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันเกมหน้าค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe รอชมคลิปใหม่ๆเกมใหม่ๆจากเราได้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย